สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจาก อ่าอำเภอวัดโบสถ์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องคาวาม่านะครับ ก็จะเป็นเครื่องคาวาม่านะครับ อ่ารุ่นร้อยห้าสิบห้านะครับ นิวพัทนะครับติดไดสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวก็จะแกะเครื่องลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องมือหนึ่งแกะกล่องนะครับ จะจะส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับ ในถุงดำนะครับน็อตโมเล่อะไรในถุงดำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับจะมีใบรับประกันนะครับ ครับใบรับประกัน นี่ก็จะเอาเครื่องขึ้นนะครับ จะเอาเครื่องยกขึ้นแล้วก็มาลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ สินค้านะครับ มีรับประกันสองปีนะครับ จากทางบริษัทคาวาม่านะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกันสองปีนะครับ ก็สามารถโทรเข้าเบอร์ service ของบริษัทได้เลยนะครับ เดี๋ยวบริษัทเขาจะส่งทีมงานช่างนะครับ มาดู เครื่องให้ลูกค้าครับถึงที่บ้านเลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรติดต่ออ่าบริษัทก็โทรเข้ามาที่ เบอร์โทรของทางร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะเป็นฝ่ายประสานงานติดต่อกับบริษัทให้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำในหม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะทำการสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้านะครับทำการลองเครื่องก่อนออกจากร้านนะครับทุกครั้งนะครับ ราคาเครื่องคาวาม่านะครับ รุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ราคา อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ นะครับจะลองเครื่องให้ลูกค้าครับสินค้ามีมอกนะครับนี่นะครับมอก มีมอกรับรองสินค้านะครับผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนะครับ เครื่องคาวาม่าก็จะเป็นเครื่องที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเติมแค่ สองจุดแปด ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องเราก็จะเหลือให้ลูกค้าไปเติมใส่กรองอากาศด้วยนะครับ ถ้าเติมใส่ตอนนี้นะครับเวลาขนเอาขนเครื่องขึ้นไปรษณีย์รถไปรษณีย์เดี๋ยวน้ำมันมันจะไหลออกนะครับมันจะไหลลงใส่ กองนะครับ จะลงไหลลงใส่นะครับ เดี๋ยวเครื่องจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปเติมเองที่บ้านลูกค้านะครับ เติมผงกันสนิมนะครับ เติมน้ำในหม้อน้ำแล้วนะครับแล้วก็จะเติม น้ำมันดีเซลนะครับ จะเติมให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ ก็จะเติมให้ครึ่งถังนะครับเติมรองเครื่องให้ลูกค้านะครับก่อนออกจากร้านนะครับ ก็ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว รอขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จะทำการลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้านะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะครับ ครับแล้วก็กลับมานะครับเดี๋ยวก็จะพ่วงใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่แถมครับแบตเตอรี่อ่ารองเครื่องของที่ร้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการใช้กุญแจสตาร์ทนะครับ รอช่างสตาร์ทนะครับ ยิงคันเร่งไว้กลางๆเลยครับ เดี๋ยวมาติด
อันนี้เดี๋ยวขอเช็ดให้ เดี๋ยวไว้มาอันนี้เรื่องเหรอ
เปิดไฟในวัด เร่งเครื่องนะเร่งเครื่องเนี่ย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไปเลยไปเลย ครับก็ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะแพ็คใส่กล่องนะครับไปส่งสินค้าให้ลูกค้าที่ไปรษณีย์ต่อนะครับ เอ่อร้านของเรานะครับอ่าอยู่ที่ อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับ ตรงข้ามกับศาลพระพรหมใหม่นะครับอ่าใกล้ๆกับนกกระทาครับ ติดติดกับนกกระทาเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าท่านใดนะครับอ่าสนใจเครื่องนะครับ คาวาม่านะครับอ่า รุ่นต่างๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ทางเพจได้เลยนะครับ เพจของเราก็จะมีเพจร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับแล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับเลิงนกทานะครับ ก็อยากให้ลูกค้าระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ที่แอบอ้าง อ่าเอารูปของทางร้านเราไปลงนะครับ แล้วก็ ลงราคาร้านไอ้ลงราคาเครื่องถูกๆนะครับ แล้วก็หลอกให้ลูกค้าโอนมัดจำนะครับก็อยากให้ลูกค้า อ่าคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะครับก็ อ่าไม่สะดวกติดต่อมาที่ข้อความของทางเพจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่งนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับจากจังหวัดพิษณุโลกมากเลยนะครับขอบคุณครับ